สวัสดีครับลูกค้าลูกค้าหลายเจ้านะสงสัยว่าการต่อสองคูณสองกับสี่คูณสี่นี่ต่อกันยังไงต่อเหมือนกันไหมแตกแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเฮียต้อยจะต่อให้ลูกค้าดูนะว่า สี่คูณสี่ สองคูณสองต่อกันยังไงแต่ชุดที่เห็นเนี่ยมันเป็นชุดสี่คูณสี่นะชุดที่เห็นนี่เป็นชุดสี่คูณสี่นะก็คือลูกค้าเอางี้ สายนี้ยังไม่ต้องเสียบก็ได้ลูกค้าต่อสายสัญญาณก่อนสายสัญญาณนะลูกค้าต่อสายสัญญาณก่อน สัญญาณที่ power ที่จะไปทำเบสนะฮะ ที่จะทำเบสอะทำเบสสี่ใบนะสัญญาณที่จะทำเบสนะ ลูกค้าก็เสียบสายสัญญาณไปที่ปลั๊กไปที่ปลั๊กเสียบนี้นะ เสียบสายสัญญาณนะอันนี้ก็คือจะไปทำสี่คูณสี่ สี่คูณสี่เป็นเบสเบสสี่ใบนะข้างล่าง power ตัวล่างทำเป็นเบส ทำเป็นเบสลูกค้าก็เอามาเสียบเข้ารูรู sub สองรูนี่เลยนะเข้า sub เบสสองรูนี่เลย เสียบเข้าไปนะแน่นๆนะลูกค้ากดให้นั่งกึกเลยนะ กดหลวมๆไม่ได้นะเดี๋ยวเพลงเสียงไม่ดังอันนี้ก็จะได้เป็นเบสสองสี่ใบแล้วนะเป็นเบสสี่ใบแล้ว ตอนนี้ จะมาทำกลาง power ตัวบนจะมาทำกลางก็ต้องมีสายสัญญาณเหมือนกันสี่เส้นเหมือนกัน ก็นะลูกค้าก็เสียบกันเหมือนกันเนี่ย power มาทำเสียงกลางสี่ใบเสียงกลางสี่ใบ ลูกค้าก็เสียบเข้าไปนะ เสียบเข้าไปลูกค้าก็มาทำเสียงกลางสี่ใบรูนี้สองรูนี้ลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลย เสียบให้ดังกึกกันนะ ตัว power ตัวบนนี่ ตัวบนนี่นะลูกค้าก็มาก็จะได้เสียงกลางแล้วอันนี้คือคือเราเราเสียบสายสัญญาณก่อน นะลูกค้าก็ได้เสียงกลางแล้ว เสียงเสียงกลางเสียงเบรกแล้วตอนนี้เราก็มาทำจะมาทำเป็น สายลำโพง ต่อจากสายลำโพงนะ จาก power จาก power นะ power บิดให้ดังแก๊กเลยนะ power นะสองจะมีสองรูรู speakon นะลูกค้าเสียบเข้าไปให้ดังแก๊กเลยนะ นะแล้วลูกค้าก็มาเข้ามาเข้าตู้เบส ตู้เบสนะรูไหนก็ได้นะลูกค้าเลือกได้รูนะ เข้าตู้เบสนะ เข้าตู้เบสนะตู้ sub อะ sub เบสข้างล่าง ลูกค้าก็เอาเอา เอาเอาสองใบนี้พ่วงกันนะเอามาสายพ่วงกัน นะ รูไหนก็ได้นะลูกค้าเลือกได้เลยลูกรูนี้ก็ได้นะรูรูนี้ก็ได้นะลูกค้าเสียบไปเลยนะ ด้านซ้ายลูกค้าก็เอามาพ่วงด้านซ้ายนะ นะก็พ่วงกันเลยนะพ่วงกันเลยรูไหนก็ได้นะเพราะว่าตัวล่างจะทำเป็นเบสละตอนนี้มีแต่เบสนะเบสสี่คูณสี่นะสี่ใบซ้ายสองขวาสอง ตอนนี้เสียงกลางเสียงกลางก็อย่างเราจะใช้ power ตัวบนตัวบนก็จะเป็นเสียงกลาง แล้วก็เสียบเข้าไป จบแล้วก็มาเข้ากลางกลางนะ แล้วก็ด้าน power power จะมีรู speakon สองรู รูซ้ายรูขวา นะแล้วก็เอาด้านซ้ายมาเข้ากลางมาเข้าเสียงกลางนะ นะ ก็จะได้ ไป เสียงกลางแล้วเราก็เอาเสียงกลางพ่วงกันกับแบบแบบพ่วงกันแบบตู้เบสรูไหนก็ได้นะลูกค้ารูนี้ก็ได้รูนี้ก็ได้ แล้วก็มาพ่วงกันนะ เอาเสียงกลางมาพ่วงกันนะนะมีสายที่มีให้ไป ซ้ายพ่วงซ้ายขวาพ่วงขวานะเสียงกลางพ่วงกัน นะรูไหนก็ได้นะสองรู อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว ต่อต่อสายสัญญาณ เข้าเข้าปีแล้วก็ต่อสายลำโพง เข้าลำโพงเสร็จเรียบร้อยจะมาเสียบ เสียบสายเข้าปลั๊กเพราะว่าในใน rack ในเฮียต้อยก็ต่อแบบนี้แหละนะใน rack เฮียต้อยก็ต่อแบบเนี้ยนะ ก็สายลำ สาย เอ ซี สายไฟเนี่ย ลูกค้าก็เสียบเข้าไปที่ที่รางปลั๊กเลย ลูกค้าเสียบเข้าไปที่รางปลั๊กเลยนะ ถ้า ลูกค้าเสียบเข้าไปที่รางปลั๊กรูไหนก็ได้ลูกค้าเลือกได้เลือกได้เลยนะลูกค้า สาย เอ ซี นะ ทุกเส้นลูกค้าเสียบรูไหนก็ได้เลือกได้หมดอะนะเสียบเข้าไปเลยนะเสียบรูนี้ก็ได้ จากปีลูกค้าก็เสียบเข้าไป อันนี้ก็จะได้ปีจะได้ power สองตัวเสียบเข้าไปแล้วนะ ก็จะมีขาดอีกตัวนึงก็คือเป็นของไมค์ละ ไมค์นี่ก็จะมีสายไปให้นะสาย เอ ซี ลูกค้าเสียบมาที่ไมค์นี่เลยรูไมค์จะมีรู รูรูรูเล็กๆนะลูกค้าเสียบเข้าไปนะเสียบเข้าไปเลยนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นปลั๊กปลั๊กของไมค์นะลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลยปึ๊ก นะเกิดสายไมค์ไมค์ก็จะมีไปให้นะลูกค้า ไมค์นี่ก็จะไปเข้า เข้า mix เข้าเข้า pre ข้างหน้าได้นะของไมค์ ของไมค์นะถ้าลูกค้าไม่ไม่มี mix ถ้ามี mix ก็ลูกค้าก็ไปเสียบเข้า mix ที่ไมค์ถ้าลูกค้าไม่มี mix ก็ลูกค้าไปเสียบเข้า pre ข้างหน้า pre จะมีสองรูนะข้างหน้า pre เนี่ยรูเนี่ยลูกค้าเลือกได้เลยรูไหนก็ได้นะรูนี้ถ้าลูกค้าเลือกรูแรกลูกค้าก็เล่น volume ตัวแรกนะลูกค้าต้องมาเช็คเช็คเช็คตัวนี้นะเช็คเอา power ก่อนละกัน power เนี่ยลูกค้าก็ต้องเช็คดูว่าจะมีสวิตช์ตัวเล็กๆเนี่ยสามสามตัวนะสามสามสามลูกค้าลองดูว่า ลูกค้าเอามาไว้ที่สเตอริโอนะตรงกลาง สวิตช์ตัวเล็กลูกค้าโยกมาไว้ที่ตรงกลางนะเป็นสเตอริโอนะลูกค้าต้องสังเกตสวิตช์ตัวนี้หน่อยนะ แล้วก็ ที่ pre ลูกค้าก็สังเกตที่ sub ลูกลูกบิดสามตัวนี้นะจะเป็นลูกบิด sub ของ pre นะ ตัวนี้ตัวแรกจะเป็นเบสนะเป็นเบสลูกค้าก็ไว้ที่เลขเจ็ดก็ได้ นะตัวแรกจะเป็นเบสนะนะลูกค้าปรับไว้ที่เลขเจ็ด สองตัวนี้ก็ปรับปรับความถี่ซ้ายขวานะปรับซ้ายขวาความถี่ลูกค้าก็ปรับแบบเฮียต้อยเนี่ยเอาไว้แค่นี้ความถี่นะความถี่ด้านซ้ายความถี่ด้านขวานะก็ปรับปรับไว้แค่นี้ก่อนก็ได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาค่อยแล้วค่อยมาปรับที่ที่ปีข้างหน้า นะ ก็หลักๆข้างหลังก็ จะจะมีอยู่แค่นี้นะแล้วก็เสร็จแล้วลูกค้าก็ ที่ที่รางปลั๊กเนี่ย ลูกค้าก็ไปเสียบเข้า ไฟบ้านเลยฮะตัวเดียวฮะเส้นเดียวนะลูกค้าก็มาเปิดที่รางปลั๊กข้างหน้านี้นะ นะ อันนี้คือต่อระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไป เดี๋ยวเชต้อยจะต่อเป็นระบบสองคูณสอง สองคูณสองก็คือว่า power หนึ่งตัวปีหนึ่งตัว เบสสองใบเสียงกลางสองใบนะอันนี้คือต่อเสร็จแล้วสี่คูณสี่ต่อสี่คูณสี่ให้ลูกค้าดูแล้วแต่ตัวเนี้ย เฮียจะต่อเป็นแบบสองคูณสองดูได้ว่าจะเหมือนกันไหมนะสองคูณสองก็จะมีสายลำโพง สายลำโพงพร้อมหัว Speakon สี่เส้นนะ สี่เส้น แล้วก็สายสัญญาณที่อยาก pre ที่อยาก power ไปเข้าที่ pre นะสองเส้นลูกค้าก็เสียบเข้าเข้าเข้าที่ power แบบสี่คูณสี่นั่นแหละ เสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปดูนะเป็นสาย jack phone อย่างนี้นะเสียบเข้าไปนะ เสียบเข้าไปแน่นๆนะลูกค้า ตอนนี้เราต่อแบบแบ่งครึ่งแล้วครึ่งหนึ่งไปใช้เบสครึ่งหนึ่งไปใช้ เอาเอาไปใช้เสียงกลางนะแต่นี้เราสายเส้นนี้เราจะเอาไปใช้เป็นเบส นะสายข้างนี้ ข้างนี้เราจะใช้เป็นเสียงกลาง นะจะเป็นเสียงกลางเป็นแบบนี้นะลูกค้า เสร็จแล้วจะมีสายลำโพงสายลำโพงสี่เส้นนะลูกค้าก็ เป็นหัว speakon ตัวผู้เสียบเข้าไปตัวเมียที่เครื่องนะเสียบเข้าไป นะ ลูกค้าก็เอามาเข้าที่เบส มาเข้าที่เบสนะ แล้วก็เอาตู้เบสพ่วงกันฮะ เอาตู้เบสมาพ่วงกัน รูไหนก็ได้นะลูกค้าเลือกได้เลยรูไหนก็ได้นะ นะ แล้วก็ ที่ power อันนี้คือได้เบสละได้เบสแล้วเราเอาเบสพ่วงกันตอนนี้เราจะไปทำกลางเออเสียงกลางเสียงกลางด้านซ้ายมือนะด้านซ้ายมือนะ ซ้ายมือลูกค้าก็ใส่เข้าไปเรามาทำกลางละ ทำกลางแล้วก็มาเอามาเข้าที่เสียงกลาง เสียงกลางตัวบนนะ รูไหนก็ได้นะลูกค้า นะแล้วก็ลูกค้าก็เอาตู้สองใบเสียงกลางเนี่ย เอามาพ่วงกัน อันนี้ก็คือ สองคูณสอง สวิตช์ตัวนี้เหมือนกันเอาไว้ตรงกลางเอาไว้ตรงกลางนะบางทีนิ้วลูกค้าชอบไปโดน เอาไว้ตรงกลางนะ ก็ปรับเหมือนกับสี่คูณสี่นี่แหละเฮียต้อยทางทางโรงงานก็จะเนี่ยก็ปรับเหมือนสี่คูณสี่นี่แหละ อันนี้เป็นเบสฮะเป็นเบส เป็นเบสก็จะไว้ที่เลขเจ็ด ส่วนความถี่เนี่ยจะปรับได้แค่ปุ่มเดียวเพราะว่าเราเราไม่ได้ต่อสี่คูณสี่เราต่อสองคูณสองก็จะใช้ได้แค่ปุ่มเดียวความถี่นะลูกค้าก็ปรับไปเท่าๆกันนี่แหละปรับไปสองปุ่มเท่าๆกันนี่ความถี่ซ้ายขวา ก็อันนี้ก็คือเสร็จแล้วลูกค้าก็เสียบ เสียบไฟไฟเข้าปลั๊กได้เลยฮะเข้าปลั๊กไปได้เลยแล้วเขาก็เปิด ตัวด้านนี้นะแล้วก็ทำเป็นเบส ลูกเอ่อลูกบิดลูกบิดตัวนี้ทำเป็นเบสลูกบิดลูกบิดตัวนี้ทำเป็นกลางนะเราไว้ที่บ่ายสามเลยลูกค้าก็ปรับไปที่ปีปีนี้ก็เอาไว้ที่เที่ยงฮะเอาไว้ที่เที่ยงก่อนนะสามปุ่มนี่จะเป็นเบสอันนี้เป็นเสียงกลางนี่เป็นเสียงแหลมอันนี้เป็น volume นะลูกค้าต้องถ้าต่อต่อต่อเชื่อมเชื่อมบลูทูธเนี่ยลูกค้ากด กดไปที่สวิตช์ตัวนี้นะนะถ้าลูกค้าต่อต่อเข้าบลูทูธเข้าลูกค้ากดมาที่โหมด โหมดตัวนี้ลูกค้าก็กดไปที่ บี ที Speaker เลยเล่นเล่น ยู เอส บี ก็ได้นะอันนี้เป็นของไมค์นะไมค์ที่ตัวตัวหนึ่งไมค์ตัวที่สอง ตัวนี้จะเป็นเบสฮะอันนี้จะเป็นเสียงแหลมเสียงกลาง เสียงตัวนี้เป็น Echo Echo นะตัวนี้เป็น balance ซ้ายขวาเอาไว้ที่เที่ยงตัวนี้เป็น master ของเสียงเอาไว้ที่เที่ยงฮะสามตัวนี้เป็นเบสแล้วแต่ลูกค้าชอบปรับปรับเสียงกลางมากก็ลูกค้าก็ชอบมากลูกค้าชอบแหลมมากลูกค้าก็ปรับไปอันตัวนี้เป็น volume ของเสียงนะลูกค้า volume ของเสียง